สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอันนี้พี่ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
เออ
พี่มาจากที่ไหน
ไลฟ์สดเหรอไลฟ์นาตาฝัน
มาจากนาตาขวัญเนาะแล้วพี่รู้จักร้านทางไหนอะครับ
ก็รู้ในเพจนั่นแหละ
ดูในเพจใช่ไหม
ในเฟซบุ๊ก
ใน Facebook มันขึ้นหรือว่า มันขึ้นเด้งมาหรือว่าเราค้นหาครับ
ขึ้นมา อืม
ก็คือไม่ได้กดเลยมันไปเด้งเองใช่ไหม
ไม่ เออน่าจะจำไม่ได้
เออแล้วนี่ไปทำอะไรมามั่งอะไหนไหนบอกให้กล้องดูหน่อยว่าพี่ไปทำอะไรมายังไง แบบไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยเหรอ ก็ผมมันบาง
อืม
ก็ดัดหน่อยหนึ่งให้มีเนื้อผม
ก็อันนี้ก็คือไปดัดมา
กะว่า มันจะได้มีเนื้อผมหน่อยผมจะได้ไม่แป้
แล้วพี่ทำมานานแค่ไหนแล้วครับที่ไปดัดมา
อันนี้น่าจะ เดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่งทำพร้อมกับสีพร้อมกันไหม
ไม่ทำนี่ก่อน
อันนี้ทำแยกต่างหากนะ
แล้วก็มาทำสีเพราะว่าถ้าทำพร้อมกลัวผมมันเสียอะไรเงี้ยดัดปั๊บแล้วทำเลยอ่ะใช่ไหมกลัวมันเสีย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า และอันนี้ทำนานแค่ไหนครับเนี่ยช่อเนี้ย
อันนี้ได้ น่าจะ8-9 วัน
ไปเขาเพิ่งทำสดๆเลย
ใช่
แล้วก็เนี่ยนะครับกล้องเดี๋ยวกล้องมาดูด้านนี้นะครับ
ถ้า คือ เนี้ยคือไม่อยากออกไปไหนทีเดียว มันหลอกมันนี่ไป
อืม มันแป๋น
มันแฝนไป เอาให้มันแบบให้มันด
<laughs> มันแป๋นเกินไปไอ้เรื่องสีเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วนี่เรามาดูเรื่องทรงเรื่องคุยเดี๋ยวเนี่ยครับข้างหลังก็คือของพี่ลูกค้าเขาจะประมาณนี้นะครับก็คือไปดัดมาแล้วก็มันไม่เข้าทรงไม่เข้าเชฟเลยมัน
ู เออเห็นที่เห็นในเพจนะเห็นช่างซอยดูซอยมีสไตล์
ไม่โอเคอะเนาะ อืม
ซอยแบบอะไรเงี้ยนะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทรงข้างหลังกันใช่
ทำให้มันมีสไตล์ให้มันเป็นแบบ
เรามาเปลี่ยนทรงข้างหลังกันแล้วข้างหน้าก็ให้เข้าปกติพี่ก็คือทัดหูเหรอ
จริงๆแล้วอ่ะที่ไปทำอันเนี้ยนะต้องการแบบว่าเอออยากได้ผมทรงเรียบร้อยบ้าง
อืม
คือแค่อยากนะแล้วกะว่าจะทำเนี้ยเปิดขึ้นไปแล้วตรงเนี้ยทัด
อ๋ออ่า
ทัดทัดอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
พอทำแล้วเนี่ยมันเบือะบะมันไงไม่รู้
อืมอืม
มันอยากจะงีบนี่ออกมาอะไรเงี้ย นะอยาก
คืออยากให้มันเข้าทรงแล้วก็อ่า
ใช่ใช่ ใช่อยากที่จริงอ่ะอยากจะรัดตรงเนี้ยนะแล้วให้ตรงเนี้ยมีกระจุกกระจุกหน่อยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าคือปิดผมบางตรงนี้ก้าวขึ้นไปเพื่อให้ตรงนี้มันหนาใช่ไหม
อยาก เนี่ยอยากขึ้นตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็
อ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
รัดแล้วให้มันมีกระจุก
อ่าโอเค
แล้วติดแล้วติด
แล้วก็ให้มันรับกับข้างหลังเพราะข้างหลังไม่โอเคเลยเนี่ย
ใช่แล้วให้มันทัดหูแล้วมันรับให้มันดูสวยอ่ะให้มันดูดีอ่ะ
อ่า ได้ได้
คืออยากแบบนั้นนะแต่อันนี้ช่างดูว่าทำแบบไหนดี
อ่า create ได้เดี๋ยวออกแบบให้
คือว่าทำแล้วดูดีไม่ต้องกลัวว่าเออป้าจะอะไรเงี้ย
อืม
คือให้ออกมาดี
ได้ครับ
จะดูดีดูไฮโซดูเก๋เท่มีสไตล์อะไรได้
อืมโอเคโอเค โอเค พี่ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรนะพี่จินปะ
จินใช่
พี่จินจากนาตาขวัญนะครับวันนี้มาปรับเปลี่ยนลุคกับทางร้านทรงไหนแล้วเดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะครับผมลูกค้านี่กล้องมาดูผมลูกค้าคือ
ผมเส้นเล็กดัดยาก
ผมเส้นเล็กและไม่มีน้ำหนักเลยแล้วมันฟุ้งจากการดัด
ใช่ใช่ ใช่
ผม เนี่ยฮะ
ไม่รู้เขาใช้น้ำยาเดี๋ยวให้เปล่าอืม
มันไม่เข้าเลย ได้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ผมบำรุงกันเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะมา คัตติ้งทรงกันนะครับลูกค้ามีปัญหาเรื่องผมบางแล้วก็ไปดัดมา แล้วก็สภาพเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะ แก้ได้แบบไหนยังไงบ้างนะครับผมบางมากครับทุกคน ตรงนี้ก็ย้อยไม่เป็นทรง ทำมาได้ประมาณ1 เดือนครับโอเค
เออซอยเข้าสำหรับคนยากเขาซอยแล้วดี
นี่นะครับเนี่ยพี่จิน พี่ต้องกดอันนี้ลูกค้าไปเจอคลิปนี้มาแล้วก็อยากได้ คนนี้คือพี่หนุ่ยนะครับนี่ EP ที่12พี่หนุ่ย นี่พี่จินอยากได้ประมาณนี้นะครับ
ไม่ใช่อยากได้เห็นว่าเออซอยดูมีเป็นดูร้านซอยมีสไตล์อะไรเงี้ยจากที่ว่าเดิมผมเข้ามาไม่สวย
แล้วก็ เอาใช่ ใช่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 
แล้วมาแล้วสวยแต่พี่อะซอยแบบไหนที่จะดีต้อง
ผมบาง ได้เลยเดี๋ยวให้ช่างดูแล
เออดูเออ อาจจะไม่ใช่ทรงนี้ใช่ไหมเออ
โอเค
มันเป็นทรงใหม่นั่นเลยใช่ไหมคือสมมุติเราอยากจะเอาไปรัดมันที่ว่าได้ไหม
ได้
เลย
ตอนนี้ที่พี่จินมีปัญหาคือข้างหลังพี่จินไม่โอเค
อืมอืม
ส่วนข้างหน้าเดี๋ยวเราแค่เก็บให้มันหนาและมันเข้าทรงเหมือนแบบเวลาเสยแล้วให้มันเข้าทรง
อืมอืมอ่า อ่าอ่า
แต่ตอนนี้ปัญหาของพี่เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
อืม
โอเค เราต้องแก้ปัญหาให้มันเข้าล็อกเข้ารอยและทีเนี้ยเราก็จะโอเคขึ้น
อืม
แล้วตอนดัดเขาได้ซอยให้ไหม เขาซอยให้พี่จินไหม
ซอยนิดซอยนิดซอยซอยนิดนึง
อ๋อ
ก็ไว้ยาวหน่อยแล้วรัดอยู่ตลอดตอนหลัง เลยไป
สวัสดีครับผมช่างแว่นร้านทรงไหนนะครับก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆ
พี่หน้าตรงนะพี่อย่าหันตามนะ
ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปการตัดผมของช่างแว่นช่างแดนร้านทรงไหนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
เดี๋ยวองศามันเพี้ยน
ส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผม อยากตัดทรงไหนใครมีปัญหาตรงไหนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างแว่นจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับแล้วก็ พี่กลมแว่น
ท่านไหนที่อยู่จังหวัดไหนยังไงเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
โอเคประมาณนี้นะครับ
ร้านทรงไหนอยู่บ้านฉางระยองนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆแวะมาระยองก็เข้ามาทักทายหรือว่านัดคิวมาตัดผมกับช่างแว่นได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่างแว่นได้ทำคลิปที่มีประโยชน์ที่มีสาระในการตัดผมนะครับเพื่อให้พี่ๆได้รับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแว่น ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
และที่พี่ซอยพี่ได้บอกเขาไหมว่าพี่อยากได้แบบไหนอะ ที่ดัดแล้วก็ซอยอะ
ไม่ได้บอกอะ
อ๋อ
ก็บอกว่าเดี๋ยวให้มันมีข้างหน้าไม่ต้องตัด
อ่ะกลม
นะ
อืม
จะเอารับแบบนั้นแหละ ข้างหลังเขาก็บอกว่ายาวหน่อยก็ได้ก็คือกลัวกันตัดให้เขานี่ยาวก็ไว้
อืม
มันไม่ชอบ เขาบอกว่าทรงฟาร่า แต่เมื่อก่อนไม่ก่อนพี่ก็ไม่เคยไว้
ฟาร่ามันต้องยาว
เออเออ เคยแล้วจะลายพี่ตอนนั้นเคยเห็นไหม เคยตัดทรงนี้ หนหนึ่ง ไม่ได้
ผมพี่สั้นนิดเดียวมันจะไปฟาร่ายังไงอะ
อืม เนี่ยเมื่อก่อนพี่เคยซอยแบบนี้
อ่า
อย่างเงี้ย หลายปีแล้ว ส่วนมากชอบ ทัดหูมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ได้
ทัดหรือไม่ทัดก็ได้แล้วหวีไปทางไหนก็ได้อะไรเงี้ยสระแล้วก็สะบัดสะบัดหวีหวีก็ใช้ได้อะไรเงี้ยเออ
อืมอืม ให้มันจบเลย
อืม
เซ็ตก็ได้ไม่เซ็ตก็ได้ทัดหูก็สบาย
จะเออตรงนี้ เออ
อืม
อืม นี่แล้วอันเนี้ยพี่บอกเขาว่าให้ทำสีนี้ แล้วมันกลายมาเป็นสีที่เห็นเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเขาเนาะ อันนี้ก็เคยไว้
อืม
ไม่กี่ปีอะนะ นานๆเข้าร้านที นี่ไง
อ๋ออันนี้เป็น
บอกอันเนี้ยเขามีหมอไม่เนี่ยที่ว่าอันนี้ใช่ไหมจริงๆเนี่ยบอกก็อย่างนี้แล้วมันเป็นเออแล้วมันเป็นสีนี้เออ
สีแดง อันนั้นผมธรรมชาติ อืม
แต่เดี๋ยวเอาที่ช่างว่ามันเหมาะมันดีเออ
อันนั้น ครับไม่ได้ทำอันนั้นทำแค่สีแดง
อืม
คุณหมอน่ะ
อืมอืมแล้ววันนั้นเห็นในนั่นอ่ะหนูบอกว่าที่ช่างบอกว่า มันบินอ่ะผมมันบินอะไร คำว่าบินผมคืออะไรผมฟูมันจะกระจายออกมาเลยกระโดกกระเดกันใช่ปะ
ใช่ ใช่ชิโดชิเดบินเป็นก้อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ
อืม อืม ช่างโบราณเขาจะซอยแบบนี้ เขาจับเสร็จแล้วก็ถอขาดนะ
อันนี้ไม่ใช้ใบมีดโกนเออที่ร้านไม่ใช้ใบมีดโกน
เออ มันจะ ชอบดู อืม การซอยการอะไรเนี่ย แล้วทำอยู่ตรงนี้ตลอดไปใช่ไหมเนี่ย
ใช่ จะไปไหนอ่ะอันนี้บ้านอันนี้บ้าน
ทำอยู่กับบ้านเขาเองเนาะ
ใช่
อ่า ดีนะ อืม ผมเส้นเล็ก
หน้าตรงหน้าตรง
ตรงไหมเนี่ย
<laughs> เนี่ยโอเค โอเค
เปิดตั้งกี่ทุ่มอะเนาะ
รับคิวสุดท้าย1 ทุ่ม
อ๋อ
คิวสุดท้ายเลยคือ1 ทุ่มแล้วมันก็จะเสร็จประมาณ2 ทุ่มนิดๆ
อืม พักผ่อนเนาะ
ใช่ ปวดขา
อืม
ผมอายุเยอะแล้วยืนมากแล้วปวดขาพี่หน้าตรงนะเดี๋ยวมันไม่
อืม
ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่เชื่อว่าเราเป็นช่าง เขาว่าเรายังเด็ก
อืม
ว่าเราเด็กไม่น่าตัดผมผู้ใหญ่เป็นว่ะ
อ๋อ
มันไม่เกี่ยวอะ
อืม
<laughs> โอเค เมื่อวานเพิ่งไปบ้านค่ายมาพี่จิน
เนี่ย
ไปวัดบ้านค่าย
ไปทำอะไร ค่ะ
ไปไหว้พระไป
อืม
ศาลเจ้าแม่หลักเมืองนั่นนะ
อ๋อเจ้าแม่ ศาลเจ้าแม่ อืม ทับทิมป่ะ เจ้าแม่บ้านค่ายเนาะ
ใช่เจ้าแม่บ้านค่ายศาลหลักเมืองเจ้าแม่บ้านค่าย
เป็นสะพานอ่า อืม
ปึ๊บแป๊บนึงนะอย่า
อืม
นี่นะ ปึ๊บ โอเคหมุนนะ ตัวนี้เราจะมากำหนดความยาวช่อข้างหน้านะครับผมของพี่เขาบางมากเราจะซอยให้ ดูหนาขึ้นแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับ
อืม
ทีนี้เราจะมา layer
5 โมง 5 โมง
กรอบนี้นะครับ
พอดีมาส่งน้องเขาแถวนี้ก็เลยแวะมาเลย
คิว4 โมงยังไม่เสร็จเลยพี่
ไม่เป็นไรพอดีมาส่งน้องเขาแถวนี้ก็เลยแวะมาเลย
<laughs> ได้ครับ ชื่ออะไรนะครับ
จันจิราค่ะ
ครับ พี่เจอร้านในไหนนะครับ
เปิดดูใน Google ค่ะ แล้วมันก็ขึ้น TikTok ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ก็เลยขับมาหน้าร้านเลย
อันนี้เคสบ่าวปะ
เห็นคิวเต็ม
อืม
มีคนมาตัดทรงนั้นเยอะมาก
เหรอคะ
แล้วก็ล่าสุดมาตัดแล้วทำสีไปด้วย
อ๋อ
มาจากนู่นในเมืองระยองเหมือนกัน
ค่ะ
น้องก็เต้นน่ารักนะใน TikTok อ่ะ
ใช่
ที่เขา follow เขาอยู่เหมือนกัน
ถึงได้ถ่ายรูปไว้ส่งมา
ล่าสุดมาตัดทั้งทรงแล้วก็ทำทั้งสี
อืม
ตามแบบน้องเขาไป
ค่ะ โอ้ทำสีตามเลยเหรอคะ
ทำสีด้วย
อืม
ตรงนี้ก็จะทุยขึ้นแล้วนะครับไม่เป็นแบบกระเซาะกระเซิงแบบนั้นแล้วครับ เนี่ยเหมาะเลย อันนี้เราเดี๋ยวเรามา อันนี้ก็จะเป็น layer มาคุมนะครับจะโยงจะมัดจะอะไรคือได้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาทำสีกันพี่ก้มหน่อยนะ สายหลุด เอาอันนี้ออกก่อน พี่นั่งไม่ตรง <laughs> นั่งอย่างนี้
อืม
นั่งตรงๆบายๆอย่าไปเก๊กอย่าไปเก๊ง
ก็ไม่รู้กันเป็นนี่
โอเค อันนี้คือกรอบทรงที่ตัดซอยแก้ทรงไปเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับจะเป็น บ๊อบทุยนะครับเพื่อแก้ทรงข้างหลังที่มัน ย้อยแล้วก็ กระสำเลยนะครับอันนี้ก็คือจะทำให้มีเนื้อผมขึ้นมา แล้วก็เข้ารูปคือไม่ต้องเซตเลยก็คือเป่าอย่างเดียวส่วนช่อนี้ก็คือจะเป็นช่อที่เรามาทัดหัวมาเสยเนี่ยครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราลงสีกันนะครับ
เห็นไหมอันนี้ก็จะเข้าล็อกเลย ร้อยแล้วนะครับนี่พี่จินบอกว่าไม่ต้องไดก็คือชอบแบบเอามาทัดหูและข้างหลังก็คือจะเป็นบ๊อบทุยแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้คือเราไม่ได้ได พี่จินเราได้ไดกันไหมผมเนี่ยเราได้ไดไหม
ไม่ได้ใดได้ใด
เราเป่าแล้วก็เอาเสยเอาหวีเสยอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
โอเค
เป่าเป่าเป่าแห้งพอ
เป่าๆแห้งๆพอ
อืม
ตอนมากระเซาะกระเซิงมากทุกคนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือได้ทุยไปเลยครับทุยไปเลย แล้วก็อันนี้คือสีที่เราแก้งานสีมานะครับตอนที่ลูกค้าไปทำมา
อันนี้ตรงที่
จะได้ประมาณนี้
ตัดออกหมด
อ่ะเดี๋ยวพี่จินพูดกับในกล้องหน่อยว่าเป็นไงมั่ง
สีชมพูที่ ชอบด้วย
อืม
เห็นไหมเสยอย่าแล้วทุกคน
ข้อดัดมันจะเป็นเล็กใช่ไหม
ได้ได้ได้ถูกใจ
ถ้าเราตัดตรงที่ครอบ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวสีส่วนสีนี่เดี๋ยวค่อย
ด้านในอ่ะ
ต้อง
ให้สีนี้
มันจะทำให้ผมไม่
รอให้มันรุด
มันหลุดไปก่อนแล้วค่อยมาทำ
บิดออก แต่ถ้าตัดตรงที่
ใช่
ใหม่
ครอบปุ๊บที่มันหลุดมาแบบเนี้ย
ใช่ เนี่ยเป็นประกายเลยเห็น
ได้
ทำเลย
ไหมเนี่ยทุกคนเวลาที่ไปดัดมาเนี่ยเวลาเป่าอะเป่าผมอะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าลอนจะหายนะเพราะว่าลอนมันก็ยังคงอยู่ถ้าโดนน้ำเปียกเขาก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะอันนี้พี่จินเขา กลัวว่าลอนมันจะหายเนาะพี่จินเนาะ
แม่ต้าว่าพี่ตัดตรงรอนที่หลอดก็จะไม่
กลัวผมดัดมันหยิบเอ้ยมันหายตก
แต่ยังเป็น
ยืดหมด
ไม่คลาย
รอยเห็นไหมที่มันไอ้ที่ยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมันยืด
โอเค ขอบคุณนะครับพี่จินสวัสดีครับ